สอง ยักษ์ไปไหนยักษ์อ่ะ อ้าวมึงไม่รู้ได้ไงมึงเล่นด้วยกันอยู่เมื่อกี้ ฮะ
เข้าไป
ยักษ์ไปไหนไม่ยอมเข้าบ้านเลยยักษ์อ่ะ สอง
สองยักษ์ไปไหนเห็นยักษ์บ้างไหม
ไอ้ยักษ์อะเห็นไหม ไม่สนใจนอนดีกว่า
อ๋อมันใส่ได้อยู่
ใครมาปูรังให้มึงนอนเนี่ย หืม สอง ไม่เห็น
ใส่
เอารังมาปูเองอะเนี่ยปูนอน เออ
ไปจาก
นอนไปนอนไป เออ ไม่เจอเลยใช่ไหมยักษ์อะ เออ แล้วไปไหนเนี่ย ไปเที่ยวไหนไปกับส้มมั้งเนี่ย ใช่ไหมยักษ์สองใช่ไหม
ไปกับไอ้ส้มอ้วนอ้วน
โอ้ดูมัน มันอ้วนจังเลยอ้อนด้วยอารมณ์ขี้อ้อนเนี่ย
เก่งจังเลยอุ้ยเที่ยวมาก
ขี้อ้อนเนี่ยสองอะ จะเอาอะไร
หิวข้าว
แมวอะไร เออ แต่ไม่เอาหรอกเขาไม่หิวหรอกเขากินเยอะแล้ว แต่คุยเก่งอยู่แล้วสองอะต่อให้ไม่หิวก็คุย
คุยเก่งคุยเก่ง
เออ
พ่อไหนไม่ได้เลย
มีบ่นมีบ่น เออ สองมา เออเอา ไม่มาเลย ยักษ์ หาตั้งนานแหละไปถามไอ้สองก็ไม่รู้เรื่อง นอนอยู่ใต้ท้องรถ ไปถามไอ้สองก็ไม่รู้เรื่อง ไปไหนมา หมอเอาเชือกวิเศษมา ต้องเจอเชือกวิเศษนะ ปาเข้าบ้านมาลงมา แล้วพอแล้วเล่นตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเครื่องพิเศษไม่ได้ก็เอาหมู
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว จับเลยลูกเอาเลย เรียบร้อย เรียบร้อย วิธีล่อออกจากใต้ท้องรถ หมอเดี๋ยวเช็ดตัวก่อนลูกเช็ดตัวก่อนมีแต่ฝุ่นเช็ดตัวเช็ดตัวก่อน ไปเล่นตั้งแต่เช้าแล้ว เออไม่ต้องบ่นหรอกเช็ดมือด้วย เดี๋ยวขึ้นบนที่นอน เออ เช็ด แล้วไปเที่ยวไปคลุกฝุ่น เช็ดพุงด้วยไหนเช็ดพุงหน่อยดิ นี่เช็ดปากด้วยเช็ดหน้านี่ เช็ดรักแร้ เออไม่ต้องบ่น
ปะเจียปะเจีย